สวัสดีครับ เป็นองค์การประกาศสิทธิ์ ให้คิดช่าง ให้ระวังทางชีวิตจิตพิสัย ตัวเราคือตัวเราให้เข้าใจถึงอย่างไรจะอย่างไรให้ช่างมัน <coughs> สงครามนอกจะรบราอย่าหวั่นไหว สหรัฐจะอย่างไรอย่าไหวหวั่น ใครจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ กับบ้านใครบ้านมัน ว่ากันไป หันมามองบ้านเราเอาสาระ มองภาระหน้าที่ ที่ควรใคร่ ความตระหนักคือวิญญาณยิ่งสิ่งใด คือจิตใจคือชีวิต ที่ควรแคร์ ใครมั่นหมาย คิดคดกระบฏชาติ ขายศักดิ์ศรี ย่อมเป็นทาส ไม่ปรับแก้ ดีไม่จำ ทำแต่ชั่วน่ากลัวแท้ ทั้งชีวิต คิดแต่แถช่างแปรปรวน กรรมคือกรรมนำผลที่ตนก่อ ไม่อีนางรั้งรอ ให้เปิดบ้าน จะกรรมใครก็กรรมใคร ไม่ประมวล ควรไม่ควรต้องรับรู้อยู่แก่ใจ กินเวลาเหลือน้อยให้ช่างคิดช่าง ขอให้ใช้อย่างระวังอย่าเหลวไหล ให้คิดดีทำดีตลอดไป เพื่อตั้งต้นก่อกรรมใหม่ ให้ดีงาม ครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ คิดถึงสถานการณ์ โลก ในช่วงตั้งแต่ เกิดโควิดและหลังโควิดมา สถานการณ์สงคราม ที่กำลังระอุอยู่ โดยมีสหรัฐ อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ ระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้น เป็นผลให้เศรษฐกิจ ผันผวน การเมือง วุ่นวาย มีการ ผลกระทบที่ทำให้ เกิดเบื้องหลัง ทำให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมือง เพราะฉะนั้น อย่าหลงไปถือหาง คนต่างชาติ เอาชาติเราให้ดีที่สุด อย่าเป็นเครื่องมือ ของมหาอำนาจ ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนะครับ สวัสดีครับ